อันนี้แค่บรรยากาศ
อย่างเช่นทางวัดสะอางเราทางห้วยสำราญก็จะมีเหล่านาก็
การ ทำถวายทาน
โดยหลวงพ่อพระครูอัตวุฒิกุศลจิตโตมา
ที่วัดสะอางนี้ก็ศรัทธา
ท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดสะอางของเรา
ก็ เดินทางมาร่วม
ในการจัดงานปริวาสกรรมก็ได้มีพระสงฆ์แต่ละตำบลแต่ละอำเภอ
ทำบุญกัน ก็
ก็มาบาตรแล้วก็ญาติโยม
วันขึ้น ทำเรียนเสร็จนะเป็นวันดีวันพระวันแห่งความสดใส
คนมาเลย แล้วก็ญาติโยมก็มาร่วมทำบุญกัน
ขอความสุขความร่มเย็น
ได้รับการอุปถัมภ์อุปถัมภ์จากคณะสัตยาญาติโยมที่
จงบังเกิดมีกับเราทั้งหลายโดยทั่วกันเลย
ได้สอบผ่านธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ในการที่จะเราตั้งใจในการสอบ
ถวายรับหน่อย กาแฟ คุณครูถวายกาแฟ
เด็กหญิงธัญพรวิเศษนคร แล้วก็ลำดับนักเรียนที่สอบผ่าน ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดเขียนซึ่งประกอบด้วยลำดับที่หนึ่งเด็กชายวีรพัฒน์ นาคสะพันนามสะพัน อ่านโดกราบ อ่านต่อเลย ลำดับที่สามเด็กหญิงกัญญาพัฒน์มาลาพัฒน์ ลำดับที่สี่เด็กหญิงชยานุชผลหลัก
ที่มอบทุน ให้กับนักเรียนที่สอบผ่านธรรมศึกษาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกนักเรียนศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์
ลำดับที่ห้าเด็กหญิงสถาพร
วัดสะอาง ซึ่งมีโรงเรียน
ลี
ที่ ร่วมโครงการคือโรงเรียนวัดเขียนโรงเรียนสะอางประชาสามัคคี
ลำดับที่หกเด็กหญิงพนิตาคำผง ลำดับที่เจ็ดเด็กชาย ลำดับที่แปดเด็กชายตรีภพพงวัน ลำดับที่เก้าเด็กชายชาวินพงษ์ธนู ลำดับที่10เด็กชายธีรนันท์เวียงดินดำ ลำดับที่11เด็กชายศิรภพบุญขาว ลำดับที่12เด็กฐานแสงพินิจ ลำดับที่14เด็กหญิงปุณณพิชชาจันทรชิต ลำดับที่15เด็กหญิงดงนภัส ชัยทอง ลำดับที่19เด็กชายอนุศักดิ์ทองสนิท ลำดับที่20เด็กชายสิทธิโชคทองสนิท ลำดับที่8เด็กหญิงกัญญนัทอุ้มคำ ลำดับที่9เด็กหญิงประกายดาวคงพันธ์ 12เด็กหญิงกติชา เสมือน ลำดับที่3เด็กที่5เด็กชายสิทธิโชติอินัง ลำดับที่16เด็กหญิงรื่นฤดีคำแก้ว ลำดับที่17เด็กหญิงกรวรรณเพชรช่วง ลำดับที่18เด็กหญิงณธิดาอุ้มคำ
บรรยากาศ
ขอร่วมมือกับทางคณะเจ้าภาพทุกๆโรงทานด้วย
ญาติโยม สาธุชนคนดีทุกท่าน วัดสะอางมาร่วมกันคนที่ ถวายสลากภัตทานที่วัดสะอางนะก็ได้บรรยากาศ
ก็ขออนุโมทนากับท่าน
นั่งพัก
หลวงพ่อพระสมุทิพัฒน์กิตติพัฒโท
กายพักใจใต้ ต้น
นอกจากที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับหนูนักเรียนแล้ว
จามจุรี ต้นยักษ์นะ นี่ก็จะเป็น
ท่านก็เมตตาที่
โรงทานคุณลำพันธ์อุดมศรีเจ้าภาพ
มอบปัจจัยส่วนหนึ่งเป็นจำนวนโรงเรียนละ 2,000 บาทให้กับทางคณะผู้บริหารท่านผู้อำนวยการได้ไป
นี่ก็เจ้าภาพ โรงทานก็กำลังทอด ขนมสายบัวด้วย
ใช้ประโยชน์ในโรงเรียนต่อไป
<laughs> อันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ
ลำดับต่อไปก็ขอเจริญพร
บรรยากาศเนาะญาติโยมที่
ก็ขอเจริญพรท่าน จำรูญมาลิพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเสียน
บรรยากาศเนาะญาติโยม มา
ได้รับมอบทุนการศึกษา
ทำบุญกันในวันนี้นะก็ญาติโยมก็
ของในส่วนของโรงเรียนวัดเสียนก็ขอเจริญพร
กำลังมากันเยอะ นะ เก็บบรรยากาศ
ส่วนนี้ ทางหลวงพ่อได้มอบกับโรงเรียนละ 2,000 บาทต้องขออนุโมทนาสาธุ
ใครเนี่ยมาเยอะเลยโอ้ตายงก็มา
ลำดับไปขอเจริญพร ท่านดร.วรวรรณสุริผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางประชาสามัคคี
โอ้เยอะ ยงก็มา
รับมอบทุนเป็นจำนวน
มากันหลายคน
2,000 บาทนักเรียนแล้วก็ญาติโยมทุกคนอนุโมทนาสาธุพร้อมกันเนาะ
สาธุ บรรยากาศ
พร้อมกันพนมมือขึ้นสาธุ
บรรยากาศ การทำบุญถวายสังฆทานในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการ
ก็ในส่วนของการมอบ ทุนการศึกษา
ตั้งโรงทาน
หลังจากนี้ก็ถ่ายรูปร่วมกันก่อนไหมครับ
ของศรัทธา
ทีนี้ท่านอาจารย์ได้จัดนักเรียนเนาะ
ก็โรงทานที่นี้ก็กำลังทยอยมา
ได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน หนู
กันเรื่อยๆเนาะในส่วนของโรงทาน
ผู้ชายอยู่แถวหลังผู้หญิงอยู่แถวหน้า
อันนี้มารอบสอง
สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Buddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū dhammasārathi satthā nānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho. Girimekhalaṃ rasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbaṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantesubrahmavihāriṇā jitavā
แล้วก็เนี่ย
Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhāvaṃ.
<laughs>
ช่องไหน Mettambusekavidhinā jitavā vātābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo
บรรยากาศโรงทาน
bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ
<laughs> โอ้ โรงทานเยอะแยะ จ้า
ถวายน้ำจ้า
เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน <laughs> จ้า สาธุจ้า สาธุ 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 โอ้ ตอนนี้ โรงทานตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็ นี่ก็โรงทานมา ทางนี้ก็มี
ของหวานไหมคะ
Atiyantaṃ kālantare.